สวัสดีพี่น้องมืบมีบ้างไหมไซด์ดวนสิม,มาแนะน้ำเมนูเมนูเด็ดเฮ็ดเองกิดเองแซบเองพี่น้องนี่หนักยัเยงเข้าเลเยยังป <c oughs> ่ะเมนูหนัดใส่มะขม่ามะข่าจี่มะข่าใหญ่ได้มากิโลหนึง่งสีมู๊โลหนึ่งนี่เครื่อน,บนบขบจะอร่อยครับอมปอกหบมัวานมาพุ่งไปเลยพี่น้อง con người ta, say, con nhảy súng con, lái xẹp lái, say cựa chân nôi, ừm, chích cây, say ใส่ลงไปบวใส่ลงไปใส่ัปเลยขัดเลยไปมาใส่สบมือใส่บอนูความสะอาดโอ้ หลังก้อนน่นเป็นก้อนอยู่สิมูอะไรแค่แบบเป็นผงหยาดนี่พี่น้องละะหลังจากเขาขัดมันเขากันแล้วมันก็สิเป็นเนื้อแนวนี้พี่น้องเก็บอยู่ตัวไว้ามามาเบิรงวิธียัดเลนนยวิธียัดนี่ใส่ทงมือนี่สีบทนัดพี่น้องเลยเอาตรงเอามือเอาเอาอกเ,เอาไม้ ล่างแล้มือเรียบร้อยนี่หยักเลยข่าหมอปักด้วยี่น้องเด้อข่าหมอ,มอให้มอมอเดือดเดือดใส่คนชี้ไข้ไปขีดโหดรขาหยักเขาแน่น,น,นเลยเรือมันเป็นยังพี่น้องเรือก็ปั่นเป็นลูกเชียงลูกแง่เห็น,น ลูกห้ร้านกินภูมิคนเนาะวิธีการเหตุย,ยัดอัวมาค่ะดแน,น่ๆเลยเด็ดเนืแดของสมัยเซวัน ว่าสองหน่วยค่อกิโลนะโลหนึ่งสามสิบพันกิโลทีมูน้นิโลหนึ่งเจ็ดส,สิบพันกิโลนี่ยแบบดโดน Por เดืยดร้อยหนึ่งสองห้เจ็องหน่วยพาไปเจ็ดมาพี่ใส่หม้อได้เลยมา,าเปิดหมอ้อเปิดหมอ้อไม่มีเอาเลยลงไปลงไป ไปผู้ใดสำหรับตัวนี้กา้าวให้มักหัก,กนีอุกจังหน่อยแต่ยังคอยปั่นลงใส่เนาะพี่น้องเนปั่นลงใส่เอาสำหรับคลิปการแต่งกินเมื่อนี้นี่เอาสำนีก่อนเอใช้มือมาไหมเห็ดเห็ดกินเองแซ่บเองเห็ดกินเองแซ่บเองอ่าจะกินเห็บ